สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Facebook และ Socialcam นะครับผม วันนี้พบกับเจมส์สเปโร่แล้วนะครับ สิ่งที่เจมส์ตกใจที่สุดคือเจมส์ตามหาพี่สาวเจมส์ตอนนี้มานมัสการที่เขาคิชกูฏใช่ไหมครับผมตามรอยพุทธบาท แต่พี่สาวเจมส์ได้หายไปนะครับ ตอนนี้เขาได้มาเจอเนื้อคู่เขานะครับผมให้เจอแฟนเขาเขามาช่วยแฟนเขาทำอาชีพอะไรนะครับ ผมเรามาดูกันนะครับ สวัสดีครับ คุณเพชรพงษ์ละ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับนี่นะครับเดือนนี้
ตอนนี้เพชรชี่อยู่ที่วัดกระทิงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เพชรชี่กำลังรอรถที่จะขึ้นไปบนเขาอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมาทำงานอดิเรกนะก็คือการทอดปาท่องโก๋ขายนั่นเองนะคะ
ทำไมบางคนบอกพี่เพชรไม่ทำมาหากินอะไรเลยนะครับผมวันๆได้แต่เที่ยวผับเที่ยวบาร์นะครับผมแต่วันนี้นะครับผมขอปฏิเสธข่าวนะพี่เพชรเขาทำงานนะครับดูนี่ดูลีลาการทอดปาท่องโก๋คุณเพชรปากปลาร้าหน้าเฟซนะ
นี่ใครอยากทานปาท่องโก๋กับน้ำเต้าหู้อร่อยๆในวัดกระทิงนะคะ ต้องมาทานร้านพี่คนนี้เลยนะคะ รับรองว่าปาท่องโก๋ขายถูกมากตัวละ2 บาทน้ำเต้าหู้แก้วละ10 บาทรสชาติดีมากๆเพชรชี่ทานมาแล้ว
เห มือนจะแจกฟรีนะพี่เพชรเนาะแบบว่าอากาศแบบร้อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่แล้วอากาศที่นี่มันหนาวมากนะคะ แล้วเพื่อนๆมาทานตอนนี้รับรองว่าได้ feel มากๆค่ะ
คนที่แบบว่าเหนื่อยๆจากการเดินขึ้นเขาเงี้ยมาดื่มมาต้องหู้ร้านพี่คนนี้รู้สึกแบบจะโล่งคออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่เจนกับพี่เพชรกำลังรอขึ้นรถนะครับอู้ดูดิ
ใครที่มาร้านนี้นะคะ บอกพี่เขาเลยว่าเป็นแฟนคลับเพชรชี่ซื้อครบ100แถมปาท่องโก๋ไปเลย5 ตัวนะคะ
ดูลีลาการแบบว่าทอดปาท่องโก๋พี่เพชรนะครับส่วนน้ำมันที่ดำๆอย่างเงี้ยไม่ใช่น้ำมันเก่านะพี่อธิบายหน่อยสิทำไมน้ำมันถึงดำ บางคนคิดว่าน้ำมันดำนี่น้ำมันเก่าพี่ครับ เพราะอะไรครับผมน้ำมันสีดำหรือเพราะอะไร
ใส่น้ำตาลไปครับ
ใส่น้ำตาลไปนะครับผมเพราะว่ารสชาติปาท่องโก๋จะรู้สึกยังไงพี่เพชรตอนที่เธอกินไปรสชาติ
อีกอย่างแฟนดิฉันไม่หวงสูตรด้วยนะคะ แต่อยากได้สูตรต้องมาเรียนด้วยตัวเองที่นี่นะคะ วัดกระทิงนะคะ
ใช่ครับผมไม่มีนะครับผมแบบแฟนพี่เพชรเขาคนนี้นะครับผมขายสูตรฟรีนะครับผมแล้วก็สำคัญคือใครไม่มีเงินก็หยิบกินได้เลยไม่ต้องจ่ายตังค์พี่เขาบอกนะครับ
โอเคค่ะลาทุกคนไปแล้วนะคะ กับคลิป
ดูลา
ร้านปาท่องโก๋ร้านน้ำเต้าหู้
ดู ลาไปได้ครับผมกับครอบครัวสุขสันต์นะครับผมสามีภรรยาช่วยกันทอดปาท่องโก๋นะครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย